5-2ครับ มาเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปมาให้ดูนะยังไงน้องน้ำ โอ้โหเตะดีมากครับ2-5ครับ ยังไงเต้เกี่ยวรองเท้าดียกเองยังไงฮะจอนนี่เตะ ห่างยังไงโอ้โห กลายเป็นดีครับ 5-2ครับเต้เสิร์ฟ ยังไงเข้มรับ น้องปาล์มยกเอาล้นครับเอาละเต้ไล่ยกจอนนี่ยังนี่ยังไง โอ้โหเตะดียังไงครับยังไงโอ้โหได้แต้มครับ โอ้โห 6-2ครับ ไม่ข้าม 2-6ครับเข้มเสิร์ฟ เปิดหัวดีเต้ยกยังไงจอนนี่ เตะเอาติดเกี่ยวปาล์มยกมาลูกนี้น้องน้ำเตะเอาติดเกี่ยวจอนนี่จอนนี่ยังไง เอาทันฮะน้องน้ำ โอ้ติดโอ้โห ไม่ขึ้นครับ3-6ครับเข้มเสิร์ฟ เปิดหัวดี เต้ยกปิมเน็ตว้าวเตะดีครับจอนนี่ 6-3ครับเกม13ยังไงเข้มเปิดน้องปาล์มยกน้องน้ำโอ้โหเตะดี 3-6ครับ เจ้านี้เปิดได้พี่เต้ยกให้ลูกนี้เต้ยกโอ้โหเตะฉีกดีอ้าวปาล์มยังเกี่ยวได้น้องน้ำยังไง เอาฮะออกครับ 6-3ครับ จอน ปาล์มเปิดซ้ายไล่ยกลูกนี้ยังไงน้องน้ำล้นอ้าวพี่ตีเปิดได้เต้ยกเจ้านี่เตะโอ้โหดีครับได้แต้มครับ 7-3เตะเสิร์ฟ หยอดลูกนี้ยังไง โอ้โหเตะดีฝังมากครับ 3-7ปาล์มเสิร์ฟ ไปไหนเจ้านี่เปิดหัวได้เต้ไล่ยกลูกนี้ โอ้โหอ้าวยังไงล้นมาครับได้นะฮะ ปาดโอ้โหยิมมีเหลี่ยมปาดครับนี่แหละฮะ 7-3ครับเต้เสิร์ฟ ยังไงลูกนี้โอ้โหเตะดีมากครับน้องน้ำ
แพ้แล้วอายกันด้วย
โอ้โหเต้แตกครับลูกนี้ได้แต้มครับ 4-7ครับ ไปไหนลูกนี้ตัดหยอดตียกโชว์ลูกนี้ห่างนิดนึงโอ้ยังเตะดีครับล้มทั้งตัวฮะเจ้านี่กู <laughs> ตายแล้วเจ้านี่กู 7-4ครับ ยังไงเลือกปาล์มเปิดลูกนี้ดูน้องน้ำเตะโอ้โหอย่างกับผู้ชายครับ
พี่เข้มเก็บฉีกอย่างเดียว
4-7เจ้านี่เปิดหัวได้โอ้โหยังตามเคลียร์ได้ฮะลูกนี้ยังไงโอ้โหได้แต้มครับลูกนี้
มา3-2เลย3-2เลย
5-7ครับ เต้เปิดได้ลูกนี้เจ้านี่ยังไงครับ โอ้โหเตะฝังครับ 7-5 เตะไปไหน เข้มเปิดได้ยกเองลูกนี้ ไม่ข้ามครับได้แต้มฮะ ตะปูนได้แต้มครับ 8-5 เต้เสิร์ฟ ไปไหน เข้มยังไง โอ้ยหล้นครับไม่ทันครับ 5-8 น้องปาล์มเสิร์ฟ เอา 8-5 เต้ส่ง ยังไงเข้มยกลูกนี้ โอ้โหฝังมากครับ ตีเปิดลูกนี้ให้เต้ยกล้นนี้โอ้โหล้นครับ ยังไงน้องน้ำเอาติดเกี่ยว ตียกลูกนี้ยังไง โอ้โหเตะเฉยครับลูกนี้เตะดีครับโอ้โห ตีเสิร์ฟครับ 8-5 ครับเปลี่ยนเหลี่ยมเสิร์ฟครับยังไงลูกนี้เข้มเปิดขวาชักครับโอ้โห ได้แต้มครับ โอ้นี่คือเหลี่ยมและข้ามนะครับ 9-5 ครับเกม13นะฮะ ตีเสิร์ฟ เข้มยังไงน้องสามเอาติดเกี่ยวโดนแง่งเจ้านี่ยังไง โอ้โหได้แต้มเลยครับนี่มาแล้วครับโดนเกี่ยวครับ ต่อ5ฮะตีเสิร์ฟ เข้มขวาน้องน้ำยังไงครับน้องคนสวยโอ้โหเตะดีครับ สวยเตะโหดนะฮะน้องน้ำเนี่ย50เข้มเสิร์ฟเต้เปิดซ้ายเนียนๆจอนนี่ยังไง โอ้โหอ้าวติดครับ อ้าวติดเกี่ยวอีกที่โอ้ยล้นครับ ได้แต้มครับ66-10เข้มเสิร์ฟ ยังไงตีเปิดมาเต้ยกให้ห่างนิดนึงโอ้โหเตะฉีกครับลูกนี้เตะดี ต่อ6เอาละฮะยังไง อ๋อติดเกี่ยวครับ โอ้โหยังไงยังไงลูกนี้ยังไงโอ้โหเกี่ยวรอบสองไม่ขึ้นครับ6-10ตีเปิดซ้ายยังไงเต้ จอนนี่โอ้อ้าวติดเกี่ยวครับเตะโอ้โห เตะดีครับลูกนี้7-10เตะเปิดซ้ายไล่ยกจอนนี่ว่าไงอ้าป่าไม่เกี่ยวครับลูกนี้10-7ฮะเกม13เตะไปไหนเอ่ยลูกนี้คัด อ้าวป่าเปิดหัวเปิดครับลูกนี้ยังไงน้องน้ำโอ้เตะเสียครับ เต่าปูนได้แต้มครับ11-7ครับ อ้าวเตะ ยังไงตีลูกนี้ยกหัวโอ้โหเจ้านี้อ้าวติดเกี่ยวปาล์มครับอ้าวแย่งกันยกครับ